สถาปัตยกรรมของอาสนวิหารอัสสัมชัญภายนอก ได้แรงบันดาลใจจากอาสนวิหารแม่พระแห่งเมืองไส้ง่อน ประเทศเวียดนาม ส่วนหัวเสาภายในวัด คุณพ่อกอลัมเบ ได้รับภาพถ่ายจากวัดที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งปรากฏอยู่เป็นสัญลักษณ์ของผู้นิพนธ์พระวรสาร บริเวณสองข้างของพระแท่น สัดส่วนโครงสร้างวัดเปรียบดังเสาศิลาแห่งหลักคำสอนในพระศาสนจักรที่ไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนได้ พื้นวัดเป็นหินสีเทาอ่อน เลียนแบบกระเบื้องโมเสก เน้นความเรียบง่าย หอสูงด้านหน้าวัดเป็นสิ่งที่นักเดินเรือต่างชาติ เมื่อเข้ามาในอาณาจักรสยาม จะได้รำลึกถึงพระเป็นเจ้า และยินดีในความเป็นคริสตชนของตน ความยิ่งใหญ่สง่างามของอาสนวิหารอัสสัมชัญ จึงเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของกรุงเทพมหานคร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย